คุณวิโรจน์เหมือนมีวาระของตัวเองอยู่ในใจอยู่แล้วอะซึ่งคนอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าผู้ว่าต้องทำ
ครับ
โดยเฉพาะการพูดเรื่องแหลมคมนะคะอย่างที่เราคุยกันนะคะในนามพรรคก้าวไกลหรือทอดมาตั้งแต่อนาคตใหม่คือลักษณะแบบนี้คุณวิโรจน์อาจจะเป็นคนที่จุดไฟให้กรุงเทพมันร้อนขึ้นมาในฐานะผู้ว่าหรือเปล่า
คำถามอย่างเงี้ยอย่างภาษีที่ดินภาษีป้ายอย่างเงี้ย คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอ่ะคุณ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  Jomquan คิดว่ามันแฟร์ไหมอะกับบิลบอร์ดที่แบบธุรกิจนี้ สองหมื่น สามหมื่น ล้านอะ แต่ปรากฏว่าเราเก็บภาษีป้ายได้จากคนที่จ่าย สามพัน กว่ารายอะ ได้แค่ หนึ่งพัน ล้านอะ แล้วแล้วส่วนใหญ่ที่เก็บคือเก็บจากใครว่าธุรกิจตึกแถวครับธุรกิจบิลบอร์ดที่เป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์เข้าใจว่ายังไม่มีข้อบัญญัติในการเก็บเลยอย่างเงี้ย ทำไมคนตัวใหญ่เราต้องยอมให้สังคมนี้ คนตัวใหญ่จ่ายถูกอะแล้วไปรีดจากธุรกิจตึกแถวแบบเนี้ย คือความ unfair แบบนี้จะไม่ให้ผู้ว่าทำอะไรเลยอะน้ำท่วมปากเหรอฮะ ใช่ไหมภาษีที่ดินเราจะปล่อยให้ เขาล้อมรั้วปลูกมะนาวปลูกกล้วยอย่างนี้เพื่อเลี่ยงภาษีที่ดินอย่างนี้ต่อไปเหรอ
สิ่งที่คุณ
ใช่ไหม
สิ่งที่คุณวิโรจน์พูดในฐานะสสนะคะตั้งแต่เราเห็นภาพเป็นอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกล
ครับ
แล้วก็การที่คุณวิโรจน์ให้สัมภาษณ์พูดถึงการชุมนุม ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่พูดถึงประเด็นที่ดิฉันยังใช้คำว่าอาจจะเปราะบางสำหรับคนบางส่วนในสังคมอยู่แล้วคุณวิโรจน์พูดในฐานะที่อาจจะได้เป็นผู้ว่า
ครับ ครับ
คุณวิโรจน์จะเป็นผู้ว่าที่จะทำให้กรุงเทพมัน มัน มันร้อนแรงน้อยกว่าที่ผ่านมาได้เหรอสำสำหรับคนที่เขาต้องการแบบนั้นนะอ่า
ผมกลับคิดว่า ครับ ผมกลับคิดว่าสังคม กรุงเทพมหานครเราควรต้องพูดแบบตรงไปตรงมาได้แล้วเรายอมรับการซิกพูดแบบอ้อมค้อมซิกแซกทั้งทั้งที่มันไม่ได้เป็นความผิดอะไรเลยนะถูกไหมมันเป็นเรื่องของบางทีเป็นเรื่องของคำเนาะอย่างเช่นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ผมว่าหลายคนก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดเมื่อเมื่อผมว่าเมื่อสักครู่ผมว่าทุกท่านรู้หมดแหละว่ามันมีการดำเนินคดีในกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับผู้ชุมนุมถูกไหมและเป็นการตีความอย่างกว้างถูกไหมทุกคนรู้อยู่แก่ใจอ่ะแล้วผมถามว่าการแค่พูดแค่นี้ มันผิดกฎหมายตรงไหนอ่ะ ถูกไหมแล้วเราสังคมเราจะกลายเป็นสังคมปากว่าตาขยิบอย่างนั้นนะครับรู้อยู่แก่ใจแต่ว่าต้องพยายามประดิษฐ์ประดอยคำแล้วไม่ยอมพูดกันแบบตรงๆเหรอครับ นี่คือปัญหานะหรือหรือแม้แต่คำว่า ผมเคยเจอสื่อด้วยบอกว่าคุณวิโรจน์พูดคำว่าสถาบันก็พอผมบอกสถาบันคืออะไรถ้าพูดก็คือพูดเลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ก็พูดตรงๆถ้าเกิดถ้าเกิดสังคมนี้พูดคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วผิดกฎหมายแล้วคนร้องอู้หูคุณกล้าพูดได้ไง วิโรจน์กล้าพูดคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ยังไงผมบอกว่ามันเพี้ยนกันไปกันใหญ่แล้วกับคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคำที่เราพูดได้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดแค่การพูดคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เราต้องตัดย่อเลยคำว่าสถาบันเพราะว่าสังคมนี้มันบิดเบี้ยวเกินไปแล้วอะเข้าใจไหมคุณ Jomquan ทำไมเราต้อง อ้อมค้อมอะกับสิ่งที่มันถูกต้องอะหรือแม้แต่คำว่า สถาบันสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญน่ะ ผมพูดผิดตรงไหนอะคุณ Jomquan ทำไมผมจะพูดแบบตรงๆไม่ได้ล่ะนี่ผมบางทีผมก็ เขาเรียกว่าผมก็ upset กับกับการย่อความย่อคำพูดอ้อมค้อม
เรียนเข้าใจเพราะว่าเรียนเคยทำงานในส่วนงานนั้นมาแต่เรียนลองลองแทนใจนะคะ
ถูกไหม ครับ
ลองแทนใจคนที่เขาก็อาจจะคิดเหมือนคุณวิโรจน์และเขาก็อาจจะมีจุดยืนเหมือนคุณวิโรจน์แต่เขาไม่ได้อยากได้ผู้ว่าที่ไปเน้น
ครับ
เรื่องพวกนี้เพราะเขามีสสจากพรรคการเมืองต่างๆที่เขาเลือก ไปซัดกันในสภาได้แต่ผู้ว่าไม่ต้องไงคุณวิโรจน์จะอธิบายยังไง
ผมก็ไม่ได้เน้นนะแต่ถ้าเกิดคุณ Jomquan ถามผมก็ต้องตอบคือผมไม่ได้อยู่ที่ผมพูดพร่ำเพรื่อนะสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ผมไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อแต่พอคุณ Jomquan ถามไงผมก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเท่านั้นเองไงสังเกตไหมว่า ผมหาเสียงมาผมพูดไหมผมไม่พูดแต่ทำไมวันนี้ผมพูดเพราะคุณ Jomquan ถาม
ขอบคุณค่ะ
ถูกไหมเพราะถ้าเกิดคุณ Jomquan ถามผมก็ตอบแต่ไม่ใช่ว่าผมพูดพร่ำเพรื่ออันนี้ fair to be fair นะถูกปะ
ซึ่งคุณวิโรจน์ คิดว่าลักษณะแบบนี้คือคนที่ชอบชอบเลยนะคะแล้วคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยแต่จะอธิบายคนที่แบบ เอ๊ะเขาชอบวิโรจน์นะแต่เขาชอบให้วิโรจน์พูดอย่างเงี้ยในฐานะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเป็นสสในสภามากกว่าจะเหมาะกว่ายังไงคะ
ผมว่าการบริหารทุกวันนี้ กับการบริหารงบประมาณผมว่าเราต้องการคนตรงไปตรงมา แล้วผมว่าสังคม ผมว่าไม่ต้องการคนอ้อมค้อมเห็นความอยุติธรรมอยู่ตรงหน้าเห็นการหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีการจ่ายค่าธรรมเนียมที่ไม่เป็นธรรมของคนตัวใหญ่แล้วแอบเอาเปรียบคนตัวเล็ก เขาต้องการคนที่กล้าหาญไปทำให้เมืองมันเป็นธรรมนะ หลายคนนะ ผมเขาเขาคุยกับผมว่านโยบายมันเยอะแยะไปหมดอ่ะเขาบอกว่า เขาต้องการ concept เมืองที่เป็นธรรมเพราะเมืองเพราะเมืองที่เป็นธรรมมันทำให้เขารู้สึกว่า เงินภาษีของเขาจะมาดูแลเอาใจใส่เขาในฐานะคนคนหนึ่งอย่างเท่าเทียมกันถูกไหมครับ แล้วเมืองเมืองนี้มันจะให้โอกาสที่เขาได้ตั้งตัวอย่างเท่าเทียมกันเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งเครือข่ายอุปถัมภ์หรือว่าไป ไปไปไปใช้ระบบ connection อะไรที่มันไม่แฟร์กับคนอื่นนะ เนี่ยคือผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า คน คนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการนะ นี่ผมพูดแบบตรงไปตรงมาเลยแล้วกัน
คุณธนาธรมีบทบาทยังไงต่อคุณวิโรจน์คะ
ผู้ร่วมอุดมการณ์ ต้องยอมรับจริงๆว่าผมกับคุณธนาธรเราร่วมเดินด้วยกันตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ดังนั้นเรามีอุดมการณ์แห่งความเป็นอนาคตใหม่ร่วมกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้และอนาคตต่อไปถ้ายังไม่มีใครเปลี่ยนอุดมการณ์
ถ้าคุณวิโรจน์ได้เป็นผู้ว่าคุณธนาธรอยู่ตรงไหน
ก็ยังอยู่ที่ก็ก็ก็ยังอยู่ในจุดเดิมก็คือผู้ร่วมอุดมการณ์ก็ยังสามารถปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิม
อืม
คือทำไมพอผมเป็นผู้ว่าผมต้อง คือผมต้องเปลี่ยนไปกับคุณธนาธรผมว่าไม่ใช่บ้างถูกไหม
คนถ้าจริงๆแล้วเป็นคำถามชุดที่ต้องเป็นคุณสิทธามากกว่านะคะคือว่ามันเห็นเงาธนาธรอยู่หลังวิโรจน์
อืม
เดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องเห็นเงา
ไม่จะบอกว่าเดี๋ยว
เห็นจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือบทบาทต่อกันเนี่ยคนมองคนมองอาจจะมองเหมือนแบบคุณหญิงสุดารัตน์ก็ให้คุณสิทธาทำคุณธนาธรให้คุณวิโรจน์ทำถ้ามีคนพยายามจะใช้วิธีนี้
ไม่มีเงา อ๋อ
อธิบายความสัมพันธ์ของคุณ
โอ้ผมเถียงกับคุณธนาธรตลอดเวลาแหละแล้วบางอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยกับคุณธนาธรแต่ว่าอย่างนี้ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ละคือพรรคอนาคตใหม่เราคุณ Jomquan ยอมรับไหมว่าพรรคเรา พรรคอนาคตใหม่มีดราม่าเยอะมากจนถึงก้าวไกลก็มีดราม่าเพราะทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกัน และตั้งแต่สมัยที่คุณธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เชื่อไหมครับส่วนใหญ่ที่ข้อเสนอของคุณธนาธรเสนอเนี่ยถูกโหวตแล้วก็แพ้ด้วยซ้ำไปคุณธนาคุณธนาธรก็ยอมรับการโหวตที่แพ้ และอย่างนั้นการถกเถียงมันเป็นเรื่องปกติวิสัย หรือแม้กระทั่งดราม่าอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติวิสัยของตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลอยู่แล้วดังนั้นถามว่าผมกับคุณธนาธรเป็นอะไรกันก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกันและไม่ต้องเห็นเงาฮะ เห็นตัวจริงๆเลยผมตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยดีกว่า
อืม อืมอืม
ไม่ต้องเห็นเงาเห็นตัวจริงๆก็จะเวเวเวทีปราศัยล่าสุดคุณธนาธรก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของผมก็ขึ้นเวที
ดิฉันไม่ได้พูดถึงในแง่ของกายภาพที่เห็นคู่กันอยู่ด้วยกันคุยกันปรึกษากันดิฉันไม่พูดถึงเรื่องกายภาพแต่พูดถึงคนตัดสินใจคนคิดคนสั่ง
ครับ เชื่อไหมว่าคุณธนาธรไม่เคยสั่งผมเลยผมแทบคุยกับเขาน้อยมากส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องปัญหาบ้านเมือง ถ้าพูดง่ายๆบางทีมันก็ พูดได้ไหมอ่ะเราก็นั่งกินเบียร์กันอ่ะคุยกันเรื่อง
ยังไม่ทันตอบเลยว่าพูดได้ไหม
คือก็นั่งกินเบียร์กันคุยเรื่องสัพเพเหระก็มีแต่ผมยืนยันตรงนี้ว่า คุณธนาธรไม่เคยเอาความคิดของเขา มา สั่งให้ใครตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วยิ่งตอนนี้ผมยอมรับเลยนะ ผมห่างเหินกันมาก การที่จะได้เจอกันมันยากมากๆนะ
หมดเวลาแล้วค่ะอยากเล่นเกมไหมคะ